โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกในลีก A กลุ่มหนึ่งนะครับโปแลนด์อันดับสามจะเปิดบ้านเจอกับโปรตุเกสทีมจ่าฝูงครับโปแลนด์มีสามแต้มจากการชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกชนะโครเอเชียมา ศูนย์หนึ่ง นะครับตัวหลักของมิชาโพรเบียกุนซือครับโปแลนด์ก็เกมรับยาคุบคิวิออยานเบเดเรกนะครับตรงกลางปิโอเตอร์ซิลินสกี้เซบาสเตียนซีมาสกี้ฟรานคาวสกี้กองหน้าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ไหนจะมีคริสตอฟเปียเทคเป็นตัวสอดแทรกด้วยนะครับในขณะที่โปรตุเกสชนะมาสองนัดรวดหกคะแนนเต็มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะสกอตแลนด์มา สองหนึ่ง นะครับโรเบโตมาร์ติเนสเรียกดาวดังมาเพียบนะครับประตูดิโอโก้คอสตาเกมรับก็มีทั้งรูเบนดีอาร์ส จูเอากันเซโรตรงกลางก็แบร์นาโดซินวาเจาปาลินยาบรูโน่เฟอร์นันเดสแนวรุกก็มีทั้งราเฟลเลอาเจาเฟลิกคริสเตียโนโรนัลโดดิโอโกโชตาเปโดรเนโตนะครับเรียกว่าจัดเต็มครับเจอกันหนล่าสุดคือเนชั่นลีก สองพันสิบแปด บ้านโปรตุเกสจบ หนึ่งหนึ่ง เกมเยือนโปรตุเกสบุกชนะโปแลนด์ สามสอง นะครับคู่นี้ก่อนเกมตามหน้าเสือเขามองโปรตุเกสบุกมาเป็นต่อครับเอาง่ายๆโปแลนด์เนี่ยเรวานแบกเลยครับในขณะที่โปรตุเกสเห็นได้ชัดว่ามาร์ติเนสจัดเต็มนะครับโรนัลโดก็น่าจะอยากยิงประตูสร้างสถิติไปเรื่อยๆนะครับดูแล้วแม้อาจจะใกล้เคียงเพราะเล่นบ้านโปแลนด์แต่ว่าที่เด็ดที่ขาดเป็นของโปรตุเกสจริงๆครับหน้าวัดใจโปรตุเกสนะครับพี่เจตมองว่ามีโอกาสสูงมากจะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูครับให้เชียร์ทีมชาติโปรตุเกสเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย